โอเคเราผ่านด่านแรกมาแล้ว
มึงรอกูก่อนดิ
โอเคไปเสียงแย่มากมันบอกอะไรบอกมาดี
ห้องของวิญญาณที่สูญเสีย
Temple of Lost Soul
ไป แม่มดเธอกินมัน
อุ้ย
ที่นี่แม่มด
เครียดอยู่นะกู
สร้างมันมาจากก้าวของตนเอง
บอกเสียง
ตอนนี้พวกเขาวิ่งขึ้นในฐานะผู้ปกป้อง พวกเลื่อนจะตอบคำถามของคุณ
เออ
หาพวกมันและหนี
ข้างหลังน่ากลัวมากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเสียงห้องโถงแบบ
งั้นแสดง
เออ
เสียงลมอ่ะ
แต่ว่ามึงเดินดีๆดี
ไอ้ยตรงตรงไหมตรงไหมตรงไหมตรงตรง
โอเคตรงอยู่ตรงอยู่ตรง
มึงเดี๋ยว
เฮ้ยแต่ข้างหน้าไฟ ข้างหน้าไฟแดงๆนะข้างหน้ามันไฟแดง
หยุดก่อนนะมึงหยุดก่อนหยุดก่อนนะ มึงเชื่อไหมว่ากูใจคอไม่ดีกับทางตรงเพราะทางตรงมันเป็นทางหลอก
เฮ้ยไหนๆก็เดินไปแล้ว
กระดึบกูกระดึบมาแล้ว อะไรมึงจะตกใจอะไรนักหนาเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้สัน
เฮ้ยถ้าเราต้นไม้แดงๆนี้มันจะมีอะไรปะวะ
ไม่รู้อะ
เราลองบูชายันไหม
เฮ้ยข้างบนมันเป็นมือนี่หว่ามันเป็นมืออะดูดิมันเป็นมือ
กูรูแตมบาย อะไรวะ
เออว่ะ
เนี่ยมันเป็นมือเนี่ย
เออเหี้ยมือ
เฮ้ย
ก่อน รีเบิร์ดแปลว่าอะไรอะ
เฮ้ยเสียง
มึงกูได้ยินเสียงกรี๊ดมาจากทางขวา
คอน control เขาให้ control อะไรอ่ะ
เขาบอกว่า
เฮ้ยลองกดป่ะ
หึงหวง
โจซี่
ความโกรธ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
มึงวิ่ง
เสียงลมเฮียเลย
วิ่ง
อะไร
วิ่ง
วิ่งก่อนละวิ่ง
อะไร
วิ่งกูไม่รู้แล้วกูวิ่งก่อนแล้ว
ไอ้สะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงอย่าวิ่งดิที่อยู่อย่าวิ่ง
เขาบอกว่าให้เรา
เฮียเสี
ไอ้ยัง
หาเลื่อน หาเลื่อนแล้วหนี
ยงกดดันมาก
หาเลื่อนแล้วหนี
มานี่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 
แปลว่าเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสักทาง
ใช่
ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายดีไปซ้ายดีกว่า
อ่ะขวาและซ้ายดี
ไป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 
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นด้วยกันนะเว้ยอย่าให้ใครนำนะเว้ย
เออกู
มานี่ดิ อ่า
มันเหมือนเขาวงกตเลยวะ
ซ้าย ซ้าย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 
โอเคซ้ายอยู่
จะเดินไปวงกลมมัน มึงกูได้กลิ่นแปลกๆอ่ะมึงกูได้กลิ่นแปลก
ซ้ายไว้ซ้ายไว้ซ้ายไว้
เดินนะอย่าวิ่งนะ
ๆมึงกูได้กลิ่น
โอเคเราผิดทางผิดทางใช่ไหม
อะไร
เราย้อนกลับมา
มึงกูได้กลิ่น
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้มึงเห็นไหมน่ะ มึงเห็นไหมน่ะ
หนีหนีหนี
เฮ้ย
เร็ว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 
ตามมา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 
ทางไหนทางไหนไอ้อาร์ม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 มาเนี่ย
เฮ้ย ตามมาตามมาเดี๋ยวนะ
เฮ้ยหลังหลังเฮ้ยถอย
เฮ้ยเฮ้ย
กูจะตายไม่ได้วะเกิดกันได้ไหม
เกิดอ่ะ กูอยู่ที่เกิดอ่ะ
เกิดกันได้ไหมเกิดกันได้ไหม
อามตามมาอาม
เกิดเกิดเกิด โอเคกูเปิดไฟ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้ซันอยู่ไหนซันอยู่ไหนกำลังไปหากำลังไปหา
กูเจอ ไอ้ยมึงอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ตามมา ตามมาอย่างนี้ จะสุ่มละ
ไอ้ยกูเจอประตูกูเจอประตูไอ้นี้
โอเคผมพอเข้าใจแล้ว
some sort of puzzle of for this door
อุ้ยตะโบข้างหน้าใช่ไหมน่ะผมไม่รู้นะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนกันมึงอยู่ไหนกันมันไล่กูแล้ว
นี่กำลัง อยู่ตรงมือ
เฮ้ยเฮ้ยอาม
อยู่
ถอยถอยถอยตามมาถอยถอยถอย
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ใช่เหรอ
ถอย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 
เสียงอยู่ข้างหลังกู
ถอยถอยถอย
อุ้ยเฮ้ยกู stamina หมดช่วยด้วย
หมดเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดเหมือนกัน
โอเค
มันคงไม่ฉลาม
มึงอยู่ไหนกันมึงอยู่
อยู่ตรงต้นไม้แดงอยู่ตรงต้นไม้แดงไอ้สันกูอยู่
โอเคมันตามกูมันตามกูมันลากกูมันลากกูอยู่
เราต้องหาอะไรวะตะบดเราต้องหาอะไร
ไม่รู้กูไม่รู้กูอ่านไม่ทันสติกูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
เฮ้ย เชี่ยมันไม่ได้มีตัวเดียวมันไม่ได้มีตัวเดียว
อุ้ยตะบดข้างหน้ามึงอะ
โอเคงั้นเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
โบดข้างหน้ามึง ข้างหน้ามึงเดี๋
มันไม่ได้มีตัวเดียวมันไม่ได้มีตัวเดียวเอ้ยนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วอ้ำ
ยวมัน เฮ้ยมัน
ตามมาตามมา
โอเคมันอยู่ซ้ายมันอยู่ขวามันอยู่ขวาเรามันอยู่ขวาเราไป
มันมีสองตัวมันมีสองตัว
มันมีมากกว่า 2มันมีทั้งแมปเลย
ใช่หรอ
เอางี้เราห้ามวิ่งเราต้องเดินก่อนถ้าเจอเราเขาก็ยิงโอเคปะ
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคดูหลังด้วยนะ
มันให้หาอะไรเนี่ย
ดูหลังดีๆนะ
มีเสียงอยู่ซ้ายกู
เปล่าวะเฮ้ยเหี้ยตกใจมือไอ้สัตว์
เฮ้ยมือเหี้ย
นี่ประตู
มัน
โอเค
ต้องทำ puzzle มันต้องทำ puzzle
ไหน
เนี่ย
อะไรวะให้หา
มันบอกว่า
บางทีฉันจะต้องหาคำปริศนามาคิดสำหรับประตูนี้
อะไรวะ อุ้ย อุ้ยเสียงใกล้มาก
มานี่มานี่ ตรงมานี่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 ตรงตรงตรงเราระวังนะมันมีนะเมื่อกี้
ไปอยู่
วันนั้นเห็นอยู่นะระวังค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอเคใครหลุดใครหลุด
ยังอยู่ยังอยู่อยู่หลังอาม
ไม่เสียงดิสเนี่ย
พี่ครับ
เสียงดังมากเสียงดังมากเสียงดังมาก
อยู่ไหนอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เสียงดังมาก
ไม่รู้กูดูหลัง
เสียงไหม
ค่อยๆเดิน
ให้กูดูหลังให้กูดูหลังให้กูดูหลังให้ไปเดินไปกูดูหลังให้
มึงเสียงมาจากทางซ้าย เสียงมาจากทางซ้ายเสียงมาจากทางซ้าย
โอเคโอเคเราตรงนี้นี่เราล้อขอบไปเราล้อขอบไป
ก็คือเราต้องหาคำใบ้เพื่อมาแก้ไขปริศนาและหาประตูทางออกถูกไหม
ประมาณนั้นปะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ากูไม่หัวใจวายตายก่อนนะ
ดู
มันจะจับเราปะวะมือเฮ้ยมือมันเยอะมากแถวนี้มือเยอะมากอาจจะมี
คือกูกลัวมันแบบว่า หล่นลงมาจับ
มึงเราต้องคอยระวังหลังด้วยนะ
เฮ้ยยังไงนั่นไงเมื่อกี้อยู่ข้างหน้ากู
มานี่มานี่มานี่เราตรงเราตรงเราตรง
เออเมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้าก
หนีก่อนดี
ู
เอ้ย
อย่าเพิ่งเหมือนจะเดินเหมือนมันกำลังเดินมาข้างหลังนะดูหลังให้ดูหลัง
มึงถ้าเราเห็นมันเราต้องอย่าวิ่งก่อนเว้ยถ้ามันตามเราค่อยวิ่ง
ไม่ตอนนี้ มึงจำประตูทางประตูได้ใช่ไหม
จำได้จำได้ประตูคือทางในสุดตรงเดียว
มาทางนี้นี่มานี่ตรงก่อนตรงก่อนตรงก่อน
เออตรงก่อนดีกว่าค่อยเลี้ยว
อันนี้คือจะกลับทางเดิมนะ
สุด สุดขอบทางคือต้องเลี้ยวอะ
มึงกูระวังหลังมากเลย
โอเค เลี้ยวละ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 
มึงกูกระตุกมาโหลดผี
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีอะไรขยับใช่ปะวะ
ไม่คือกูไม่ชอบตรงที่แม่งเบลอร์นี่แหละ
ช่องเยอะเกินมันให้หาเลยวะ
ก็มันเป็นตาราง9สามเหลี่ยมเว้ยเป็น3x3อ่ะ
เราลองไปเข้ากลาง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 
เออไปอยู่
เชื่อไหมว่าคำใบ้อยู่ตรงต้นไม้
เออว่ะไปหาต้นไม้ดีกว่ากลับไปต้นไม้ก่อน
ใช่หรอไกลเลยนะ
ถ้าต้นไม้ทางนี้ ไกลไม่ไกล
เชี่ย
ดูผีด้วยนะเฮียดูซ้ายดูขวาด้วยนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่พี่
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยใครมาวะ
ใครวะน่ะ
ไอ้กาปะวะ
ผม กาผมลืมกันแล้วเหรอพี่
ลืมแล้วลืมแล้ว
เอ้ย
มึงมาทำไมเนี่ย
กล้ากลับมาเล่น
เขากลัวผีกันอยู่เนี่ย
ไมมิกก้า
โอ้พี่กว่าผมจะได้กลับว่าตี 4ตี 5พี่
อุ้ยข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
พี่
เดี๋ยว
อุ้ยมันตาม
เล่นกันเลย
ตาม
เฮ้ย
พวกมึงมามันตามพวก
ทางนี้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 
เฮ้ย
มึงมา
ตามมาตามมา
กูได้อะไรบางอย่างมากูได้อะไรบางอย่างมามันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรไม่รู้กูวิ่งอยู่
ดูให้หน่อยดู
เอ้า
อุ้ยใครวิ่งเอ้าใครหลุดแมป
กู
แต่บอสมึงไปไหนเนี่ย
อยู่ตรงต้นไม้
อาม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 
ซันได้อะไรมา
นี่นี่ดูนี่ดูนี่มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรคัมภีร์มันคือคัมภีร์กูได้คัมภีร์มา
คัมภีร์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 โอเคโอเค
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่
เจอแล้ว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 
นี่เดินมาเดิน
เฮ้ยเราต้องหาตัวมันเว้ยกูได้คัมภีร์มาจากตัวมัน
อ๋ออยู่จากตัวเลยเหรอ
เราต้องกด E ไว้แต่อย่าอยู่ใกล้มันมากอ่ะ
ไหนขอดูคัมภีร์หน่อยขอดูคัมภีร์หน่อย
งั้นไปตร
นี่มันเป็นอย่างนี้
งประตูไหม
ตอบได้ไหม
น่าจะเอาไปให้สิงโตให้สิงโตคาบปะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันจะแปลเป็น
อ๋อ
น่าจะใช่น่าจะใช่
ตามแบบปะไม่มีความโกรธความหึงหวงอ่ะ
เอออาจจะใช่ลองดู
เดี๋ยวนะแปลว่าต้องเดินหาผีเหรอ
น่าจะใช่
โอ้โห เสี่ยงไปไหม
อ่ากด E นะถ้าเจอมันกด E หันหน้าไปหามันแล้วกด E แล้วถอยหลังนะวิ่งถอยหลังกด E แล้วก็พอได้ของแล้ววิ่งวิ่งแล้ว
โอเคโอเคงั้นก็ต้องล่าผีละ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวนั้นไม่ซ้ำงั้นแสดงว่าก่อนอื่นเลยนะเราเอาไอ้คัมภีร์นั้นไปวางตรงกลางก่อน
โอเคเราหาต้นไม้ก่อนนะ
ก็มาทางนี้จำได้
แปลว่านี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้มันมีหนึ่ง
เยอะมีเยอะเลย
ลองดูนะลองดูนะลองดูก่อนไม่รู้ว่าอันนี้คัมภีร์อะไร
ได้ไหม
เออไม่ได้เดี๋ยวลอง
ไม่เขียนว่าอะไร control ป่ะคัมภีร์อ่ะ
ไม่มันเขียน
นี่ไงความโกรธ
อุ้ยโอเค
โอเค
กูแนะนำให้วิ่ง
A few moments later.
อุ้ยมาแล้ว
ซันหยิบได้ไหม
ไหนไหนไหน
ซันหยิบได้ไหม
มันเก็บไว้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บมาซันโดนไหม
ได้แล้วโอ้ย
โอเคโดนเหรอ แต่ว่าวิ่ง
กูโดน
แต่ได้เก็บไหม
เก็บได้ไหม
โอ้โหเก็บไม่ทันว่ะมันหลุดไปแล้วของตกของตก
อ๋อของตกใช่ไหม
เออของมันจะตกเก็บไม่ทัน
เดี๋ยววะ
งั้นกูล่าเลยแล้วกัน
มาแต่ว่ามาผม
มา เป็นแค่ผีมาทำอะไรกูได้
มันอยู่ขวา ตรงขวาแต่ว่า
บ้านกูเรียกซ้าย
เนี่ยตรงขวา อยู่ขวาอยู่ขวาซ้ายเอ้ยอยู่ซ้ายละ กูกลัวอยู่ดีแต่วดกล้าหน่อยมาแล้วอุ้ยมาสองตัว
โอ้ยเหี้ยหน้าหลังเลยโดนประกบเลยโดนประกบเลย
ตายปะ กูได้แล้วกูได้อะไรมาไม่รู้อันนึง กูได้หนึ่งมากูได้เด็กหนึ่งมาเพื่อน
เลขหนึ่งคือของ
เฮ้ยกูเจอแล้ว
มา
ไม่ประเด็นคือเราต้องกด
หาหน่อย
E ค้างด้วยนะ
อ่าใช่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 ต้องกดอีกครั้ง
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่
ว่าไงก้า
เล่นมิมี่กันเหรอพี่
ใช่กูกลัวผีอยู่เนี่ยกูนั่งขาแข็งอยู่เนี่ย
เฮ้ยผมอยากกลับเล่นด้วยอ่ะ
ก็ลางานไป
แต่ผมยืนเรียงอยู่อ่ะ
อุ้ยกูอยู่กูโดนสองตัวเลยล่ามาแล้วนี่มันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยสองตัวมาสองตัวมาสองตัวมาสองตัว
นี่ไงนี่ไงเจอกูไหมเจอกูไหมเห็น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 ไหม
โอเคกูได้คัมภีร์เอ้ยเชี่ยเอ้ย
ตายเหรอ
ไอสัตว์เอ้ย เย็ดแม่ยากจังวะ
เฮ้ยเห็นแล้วเจอใครไม่รู้
เอง
นี่ แต่ว่าพาผมไปต้นไม้หน่อยผมได้หนึ่งมา
แป๊บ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 อามยาอามยา
โอเคเก็บมาเก็บมา
อุ้ย
ไอสัตว์เออ กูโดนเต็มหน้าเลย
และคัมภีร์ก็หายด้วย
เชื่อเฮ้ยคัมภีร์หายเลยต้องเอาไปใส่แปลว่าเจอตัวหนึ่งต้องเอาไปใส่เริ่มไม่กลัวแล้ว
ต้องรีบใส่
เริ่มไม่กลัวแล้วเริ่ม
ไม่กลัวแหละกูเดินล่าแหละมา
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่
ฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้กันใช่ไหม
ผมรู้แล้วแต่ว่าล่อหน้าเดี๋ยวผมเข้าหลังเว้ยมันต้องแบบ
ใช่
โอเค
เอามึง stamina ผมหมด
กูได้แล้ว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 
ได้อะไรมาเอาไปใส่นะ แต่ว่าอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มึงมาเนี่ยมานี่
แล้วกูหนีอยู่กูหนีอยู่
ไหน
นี่นี่อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ตายนะ
อุ้ย เก็บไปหน่อยเก็บไปหน่อยเร็ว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 
วิ่งเอ้ยถอยไม่ทัน
โอเค กูมาต้นไม้แล้วกูมาต้นไม้แล้ว
ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
เออ
มาต้นไม้แล้ว
ไอ้สันเลขอะไรอะได้เลขอะไรมา
ไม่รู้ไม่รู้
มันเลขหนึ่งเหมือนกันหมดมันเลขหนึ่งเหมือนกันหมด อีกแค่ทั่ว
มันเป็น
โอเค
เลยสี่อัน
วง
แต่อันหนึ่งถูกปะอีกอันหนึ่งอยู่
เดี๋ยวสองอันดิ
สองก็ซันได้มาหนึ่งอัมได้มาหนึ่งไหมเหรอ
ไม่ก็กูได้มาหนึ่งแต่มันใส่ไม่ได้ไอ้ซันใส่ไม่ได้
เฮ้ย ใส่ไม่ได้ว่ะอันซ้ำปะวะ
ไอ้ซันเลขอะไรอะมันเขียนเลขอยู่
มันไม่เขียนมันก็เลขหนึ่งอ่ะ
มันเขียนว่ามันมีภาษาเขียนปะ
โอเคแปลว่าน่าจะซ้ำกัน
ไอ้เชี่ยมีซ้ำกันด้วยเหรอวะ
โอเค โอเคใช่ซ้ำ เชื่อยากจัด จะผ่านยังไงวะเนี่ยมามามา
นี่เสียงอยู่ทางนี้ตามมา
โหยากว่ะ
สมมติอยู่ไหน
ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
กูตอนมาไล่ก็กลัวเหมือนกันนะ
อันนี้
ไปข้างหลังข้างหลัง
ขวาวะ
เฮ้ยมาแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
ไหนไหน
ข้างหลังเราเฮ้ยมันไปแล้วไปแล้ว
ไหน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 
นี่
หานี่นี่
ไปโอเคโอเคไปหาอยู่กำลังไปกำลังไป
ใครก็ได้หยิบให้หน่อยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยผีอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอเคโอเคเปิดไฟดิเปิดไฟ กูหยิบมาแล้ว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  วิ่ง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 
เอ้ยวิ่งไปไหนอ่ะ
ก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเอาให้หลุดก่อน
วิ่งไปทางวะเนี่ยวิ่งไปทางวะเนี่ยวิ่งไปทางวะเนี่ย
ให้ผิดทางแต่เอาให้หลุดก่อน
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วไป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 ได้เลขสามมาคุ้มกันผมด้วย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เหี้ยเสี่ยงว่ะไปก่อน
stamina หมดไปมึงพักก่อนพักก่อน stamina หมด
เสียงอยู่ขวา
เดินเดิน
งั้นเราไปซ้าย
เสียงอยู่ขวา
ตรงดีกว่า
ตรงตรง
ไม่ไม่ไม่
ตรงตรงตรง
ตรงตรงตรง
ประตูอยู่ ไอ้นั่นอยู่ไหนต้นไม้ไม่ใช่ไอ้ต้นไม้
ตรงตรงตรงต้นไม้อะ
ขวาขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงเสียงเฮ้ยมาแล้ว
ขวา
วิ่งวิ่งวิ่ง
หยิบได้ปะหยิบได้ปะหยิบได้ปะ
เฮ้ยมันอุ้ยเชี่ยมันเร็วอ่ะ
ไอ้ตะโบหยิบหน่อยผมถือของอยู่
นี่ก็ถืออยู่ของเต็ม
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอสัตว์มันเร็วขึ้นอ่ะมันเร็วมากอ่ะ
อุ้ยมาไล่กูไม่หยุด
เหมือนมันเร็ว
มาไล่กูไม่หยุด อู้มันไล่กูไม่หยุดเลย
มันเร็วขึ้นว่ะ
อู้มันไล่กูไม่หยุดช่วยด้วยช่วยด้วย
เจอแล้ว
อุ้ยเฮียไล่กูไม่หยุดเลยช่วยด้วย
ไปได้ยังได้ยังสามอันแล้วสามอันแล้วสามอันแล้วขาดอีกอันเดียวใช่ปะ
อาร์มอยู่ไหน
เนี่ยมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู ผีอยู่ไหนวะไอ้สัตว์เลย
ตามมาตามมา
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ อ๋อกูเสียเลือดด้วยมึงดูขวาขวาบน กูโดนผีต่อยทีนึงเมื่อกี้
ไหนวะ มีเลือดด้วยเหรอวะ
ใช่ใช่ขวาบนอ่ะเห็นปะ
ขวาบนไม่เห็นมีเลย
มีมิเดือดเลยพี่
กูไม่มีเลือดนะเว้ย
เดือดอยู่ แปลว่ากูโดนต่อยคนเดียว อ้าวแล้วตะโบดเอ้ยไอ้ซันอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ยกูเจอผีแล้ว
โบด เสียงอยู่ขวาเรา
เอ้า
ขวาขวาขวา
นี่ทางนี้ก็มีพี่ ตามมา
อุ้ย ข้างหน้ากูชัดมากเลยนะ ใช่เหรอ ไหนวะ
ตามมาตามมา
ไหน
ไอ้ยกูเจอผีแล้วกูเจอผีแล้ว
เจอยังดึงมาได้ปะ
กูได้มาแล้ว
โอเคกลับ
ไปไปไปหาซันไปหาซัน
เจอที่ต้นไม้เจอกันที่ต้นไม้
ไอ้เชี่ยต้นไม้อยู่ไหน มันมาแล้วเว้ยมาสองตัวเลยเชี่ยเอ้ย
ไปรับอยู่ตรงไหนนะอยู่ไหนเนี่ยไอ้เชี่ยเอ้ย
กูได้เลขหนึ่งหรือเปล่าวะกูได้เลขหนึ่งหรือเปล่าวะเนี่ยแม่งซ้ำปะเนี่ย เฮ้ยเจอต้นไม้แล้ว
ซันกำลังเดินมาหา
กูเจอต้นไม้แล้ว
เฮ้ยโอ้ยกูโดน ไอ้
ใช่ปะ
ตายเหรอ
เหี้ยโดนไอ้สัตว์
วะใช่ปะวะ
อามตายเหรอ
ใช่ทีใช่ทีใช่ที
ตายกูตายกูตายแม่งไล่กูสองตัวสองมุมเลย
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เออ
โอ้ย
เฮ้ยประตูเปิดเหรอหรืออะไร
อันไหนวะ
ยัง
เราต้องทำให้เสร็จครบครบก่อน
อ๋ออยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
แยกล่าไหม
แยกล่าไม่ได้ดิ
แยก
แลกล่าก็ได้แหละแต่กูเหนื่อย
อ่ากรีดเหนื่อย
เฮียแม่งไล่กูสองฝั่งแล้วแบบเสียงเดินแม่งแบบ
ไอ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว มามึงมา
อยู่ไหนกันวะ
โอเคกูได้แล้วกูไปก่อนละ
มารอตรงต้นไม้ไม่รู้ใช่ไหมนะ เดินมาหากูตรงต้นไม้
จะเจอไหมกูจะเจอไหมกูจะเจอ
กูได้ละใช่ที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  กูได้อันที่สองแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่
ใช่ปะ
มันเป็นอันที่สี่ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ได้ว่ะอันนี้ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยแต่มันตามออกมาข้างนอกเลยใช่อันนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยไหนเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
เอ้าใช่
เฮ้ยใช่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 ว่าแล้วแม่งเดินตามออกมาเลย
เฮ้ยใช่ใช่
แต่ว่าเล็กข้างหลังมึงข้างหลังมึงมันเดินตาม
เฮ้ยถอยเร็วถอยเร็ว
ตามไปเจอที่ประตูเจอที่ประตู
ประตูไหนประตูอยู่ไหน
ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหน
อันนี้ตรงมาตรงมา
มันตามพี่อยู่มันตามพี่อยู่มันตามพี่อยู่
เฮ้ยมันไล่ใครวะ มันไล่ตะบดโหดมากแต่บดมันตามมันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้ว
เฮ้ยมันไล่เราแล้ว รอด้วยพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
โอเค
จุกจุกไอ้อาร์มจุกไอ้อาร์มจุกจุกมาจุกมา
จุกอยู่กูจุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่จุกจุกอยู่จุกอยู่
ไปที่ประตูไปที่ประตูไป
ตามมาตามมา
ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนกูมองไม่เห็น
ที่ประตู
ตามมาตามมาตาม
ประตูประตูอยู่ไหน
ตามมาตามมา
มาตามมา ตรงมาสุดกำแพง
ไอ้อาร์มมานี่มานี่มานี่
เฮ้ย
อาร์มอยู่ไหน
มารับกูสิมารับก
อาร์มนี่นีู่หลัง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 หันหลังหันหลัง
หลังหลังโอเค
หลังอยู่นี่มานี่
บางทีฉันต้องทำปริศนาชี
พี่โบ๊ทรอด้วยพี่โบ๊ท
เจอประตูแล้ว
พี่โบ๊ทกลับมาก่อน
ประตูอยู่นี่
เฮ้ยข้างหน้ามี
ประตูอยู่นี่
ข้างหน้าผีปะ
นี่ประตูอยู่นี่
ไม่รู้ไม่รู้เอาหนึ่งหนึ่งมึง save stamina ด้วย
โอเคโอเคโอเค save อยู่ save อยู่
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่หน้าประตู
ไหนอะประตูนี่นี่นี่เข้ามาไออาร์มมาเร็วไออาร์มมาเร็วไออาร์มมาเร็วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยมันมาแล้วมันมา
ไม่รู้ตามไปซันมา แม่ง อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มาแล้ว
แล้วเข้าเร็วเข้าเร็ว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  ไปไป เฮ้ยไฟแดงแดงไฟแดงแดงไฟแดงแดงคืออะไร
กู
เฮ้ยมันน่าจะไล่ผีได้น่า
loading กรุณารอ
มันบอกว่ากำลังโหลดปลดรอเออก็รอเขาหน่อยัสักพัก
จะไล่ผีได้น่าจะไล่ผีได้ ม นน่าจะไล่ผีได้
โอเคจบ chapter นี้ไอ้สัส
เชี่ยเอ้ยสัตว์เอ้ย
โหเหงื่อตกไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ว่ะยังไม่จบ
ไม่จบ